ครับก็สวัสดีครับ มาพบกับผมนายสุขสวัสดิ์นะครับหรือว่าลุงแง่วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่านิทานกันให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของเอ่อค้างคาว เป็นค้างคาวดูดเลือดนะครับ แล้วก็มีตัวหัวหน้าหนึ่งตัวแล้วก็มีลูกน้องอีกสี่ห้าตัว หัวหน้าก็ได้ใช้ลูกน้อง ให้ออกไปหาเลือด ลูกน้องก็หายไปคืนหนึ่งเลย กลับมาเกือบเช้า พอกลับมาถึงถ้ำ ตัวหัวหน้าก็ถามเฮ้ยเป็นไงวะ ได้เลือดมามั่งไหม พวกลูกน้องก็รายงานนะโอ้ลูกพี่ ตอนนี้นะ เลือดมันหายากมากๆเลยเนี่ย พวกข้าไปกันทั้งคืนเนี่ยยังไม่ได้กันมาเลยสักหยดเนี่ยเลือดหาไม่ได้เลย ตัวหัวหน้าก็โมโหอะไรของพวกมึงวะ ให้หายกันไปทั้งคืน เลือดไม่ได้มาสักหยด ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว มันต้องถึงมือข้าใช่ไหมเนี่ย ตอนนั้นก็เป็นเวลาใกล้จะสว่างแล้วนะ เอ่อตัวหัวหน้าก็โมโหจัด บินออกจากถ้ำไปด้วยความเร็วเลยนะครับบินพรวดหายไปเลย สักพักหนึ่งกลับมา พอกลับมาปั๊บนี่โอ้ย เลือดนี่เต็มปากมาเลยนะครับ ไอ้ ลูกน้องก็โอ้โห ลูกพี่สุดยอดเลยเก่งจังเลยออกไปแป๊บเดียว กลับมา ได้เลือดมาเพียบเลย ไอ้ตัวลูกพี่ก็ แล้วเมื่อกี้พวกมึงอะ บินกลับมาน่ะมึงเห็น ต้นตาลหน้าถ้ำไหม ไอ้พวกลูกน้องทุกคนก็บอกเห็นครับไอ้คนนั้นก็เห็นครับไอ้นี่ก็เห็นครับ เห็นกันหมดทุกคน เออ พวกมึงเห็นนะแต่ว่ากูไม่เห็น ครับผมถ้าใครถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์กันได้นะครับติดตามทางช่อง ลุงแง่วเล่านิทานกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีนิทานใหม่ๆมาเล่าให้ฟังกันนะครับ